ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราชวนกันแบ่งปัน เมื่อวานเราคุยกันเรื่องชวนชาวพุทธรักษาใจ ชวนมองย้อนกลับไปว่า ลองทบทวนใคร่ครวญดูเนาะ ว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ในโลกเนี่ยมันมีวิวัฒนาการนะ มีการค้นพบใหม่ๆตลอดเวลา แต่พุทธศาสตร์ไม่มีนะคะ ไม่มีการค้นพบใหม่ ไม่มีการทำยากให้เป็นง่าย ถ้าเพิ่มก็คือไม่ใช่ ถ้าตัดทอนออกไปก็ไม่ใช่นะคะ มันต้องแบบนี้ทางนี้ทางเดียวเท่านั้น จะหลุดพ้นก็ต้องอริยมรรคมีองค์8เท่านั้นเป็นทางเดียวเป็นทางสายเก่า ต้องเดินทางนี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีเสื่อม คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีเสื่อม เสื่อมก็คือคนค่ะ คนที่เนี่ยแหละ เข้าไป ยึดเอา ของไม่ใช่ แล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ใช่ แล้วก็บอกว่าใช่ อันเนี้ยมันเสื่อมจากบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นยังอยู่ค่ะ ชาวพุทธทั้งหลายยังมีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นะคะ และวันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องสงฆ์กับอริยสงฆ์นะคะ ซึ่งก็ในพระไตรปิฎกได้ มีกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้นะคะ สมัยหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ประทับอยู่ที่นิโครธาราม กรุงกบิลพัส แล้วใน ตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะนะคะ ก็เข้ามาเฝ้า พระพุทธเจ้า แล้วก็ทูลถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อริยสาวกผู้ได้บรรลุผลแล้ว ก็คืออริยนะคะ อริยมรรค อริยผลเนี่ยนะคะ คืออริยผลเนี่ยนะคะ ท่านถามว่าอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อริยสาวกผู้ได้บรรลุผลแล้ว รู้ชัดศาสนาแล้ว ส่วนมากย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมชนิดใดพระพุทธเจ้าข้านะคะ พระพุทธองค์ก็อธิบายเรื่องนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของที่เป็นพระอรหันต์ พระองค์เนี่ยเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถี ฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ทีนี้เนี่ย ผลก็คืออริยผลเนี่ยนะคะ รู้ชัดศาสนาเนี่ยหมายถึงไตรสิกขาเลยนะคะ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา คืออย่างนี้คือรู้ศาสนา นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อรู้ ก็คืออริยสาวกอริยสงฆ์จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีที่เราเคยสวดมนต์ใช่ไหมคะอริยบุคคลมี4คู่มี8บุรุษใช่ไหมคะในคำสวดมนต์ของเราก็คือในพระไตรปิฎกก็กล่าวว่าอริยบุคคล4คู่คือ8บุคคลมีใครบ้าง ก็มี พระผู้บรรลุโสดาปัตติผลนี่คือ1นะคะ2พระผู้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติมรรค3พระผู้บรรลุสกทาคามิผล4พระผู้ดำรงอยู่ในสกทาคามิมรรค5พระผู้บรรลุอนาคามิผล6พระผู้ดำรงอยู่ในอนาคามิมรรค7พระผู้บรรลุอรหัตผล8พระผู้ดำรงอยู่ในอรหัตมรรค นี้เท่านั้นนะคะที่เป็น อริยสงฆ์ ที่อยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คืออริยสงฆ์ส่วนสงฆ์ที่ยังไม่เข้าสู่ตั้งแต่โสดาปัตติผลโสดาปัตติมรรคเนี่ยยังนะคะยังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายึดตัวบุคคลมันไม่ได้นะ มันไม่ได้เราต้องยึดธรรมะยึดคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วดำเนินตาม เนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะมีครูบาอาจารย์ที่ท่านบวชเรียนเข้าไปแล้วท่านฝึกตนอย่างจริงจัง จนได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านก็มาบอกสอนต่อนั่นแหละคือสิ่งที่เราสามารถเทียบเคียงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกได้ ด้วยการเข้าไปรู้ของเราเนี่ยแหละเข้าไปศึกษาของเราเนี่ยแหละ ก็เลยมาชวนกันว่านะ ศาสตร์ใดๆในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีวิวัฒนาการแต่พุทธศาสตร์ไม่มีต้องทางนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นทางสายเก่าทางนี้เท่านั้นคืออริยมรรคมีองค์8ถึงจะไปสู่ความหลุดพ้นได้ ไม่เสื่อมค่ะ วันนี้แบ่งปันกันเท่านี้พรุ่งนี้กลับมาใหม่นะคะตื่นมาให้กับไจตนะสวัสดีค่ะ